ช่างเอ๋ช่างเอ๋เดี๋ยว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 เครื่องพ่นยาตัวนี้มีโปรอยู่ไหมคะตอนเนี้ย
ตอนนี้มีโปรนะ
อ๋อ
เครื่องต้นยาเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นี่เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่สิบหกลิตรนี่ให้ดูก่อนช่วงนี้มีโปรนะฮะราคาถูกมากราคาอยู่ประมาณสักหกร้อย
อ๋อ
เจ็ดร้อย
โอ้
ช่วงโปรโมชั่น flash sale เท่านั้นนะลูกค้าจะบอกโอ๊ยไหนไม่เห็นได้หกร้อยเลยต้องดูต้องดูช่วงนิดหนึ่งว่ามันเป็นช่วงที่ลดราคาหรือเปล่านะฮะลองกดเช็คที่ตะกร้าได้เลยผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นแบรนด์คนไทยแล้วรับประกันคุณภาพฮะตราแรด Rampage นะนี่ฮะให้ดู
อืม กล่องอย่างสวยเลย
นี่เป็น เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้
โอ้
แรงดัน มอเตอร์ปั๊มเนี่ยจะได้สิบบาร์
อืม
แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่น่าจะได้สิบสองโวลต์แล้วก็แปดแอมป์ของแถมเขาก็แถมมาครบนี่หัวอันนี้ก็แถมมาให้ครบเลยแล้วก็ของแถมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในนี้
อืม
นี่จะอยู่ในนี้ นี่เอาออกมาหมดยัง
เอาหมด
อ่าหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
นะฮะอ่ะใครสนใจตัวนี้ก็ได้ราคาดีมากๆฮะเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ช่วงนี้ก็ราคาไม่แพงแล้วคุณภาพดีมีรับประกันด้วยใครสนใจก็กดตะกร้าสั่งได้เลยนะครับ
โอเค